สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูน Official เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องตูนก็มีเรื่องมาพูดคุยกันเนาะจ้ะเนาะหรือว่ามาเล่าวาสนาของน้องตูนหรือว่าวาสนาของสาวลาวเนาะจ้ะเนาะที่ได้มาพ้อ คนไทยที่เพิ่นใจบุญแล้วก็ ที่ช่วยเหลือน้องตูนมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ให้ความฮักให้ แบบว่า เป็นแม่ฮักอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปฟังเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจของตูนในเด้อจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้า ขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เป็นกำลังใจน้องตูนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้น้องตูนมานั่งเว้าพูดคุยกันเนาะจ้าเนาะอยู่หน้าบ้านเนาะจ้ากะสิมีลมเนาะจ้าเนาะ <laughs> เห็นบ่ใบตองเฮานี่ก็ปลิวเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าลมก็แห้งเนาะ แต่กะ ปีนี้ก็ถามว่าฝนตกบ่บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำท่ามปลากะแห้งเบิดแล้ว อยู่หน้าไปเบิ่งมากะโตตายกะตายเนาะจ้ะเนาะโตแบบว่ามันแห้งมันกะแล้งเบิดน่ะพี่น้องจ้ามันบ่มีลมมีฝน อยู่บ้านใดเมืองไหลฝนตกดีอยู่บ่เนาะจ้ะเนาะจังหวัดไหลก็หลาย บอกกันได้เลยจ้ะน้องตูนก็อยู่อำเภอประโคนชัยเฮาจังหวัดบุรีรัมย์เนาะแต่ฝนก็บ่ค่อยตกหรอกพี่น้องจ้า แล้งแห้งแล้งคักเนาะ มาเข้าประเด็นกันเลยเนาะพี่น้อง ก่อนที่น้องตูนเนี่ยไปพ้อยายเนาะจ้ะเนาะยายที่น้องตูนไปถ่ายคลิปเพิ่นที่ว่าลูกสาวสร้างบ้านให้ราคา6 ล้านหันเรื่องจริงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ้านน่ะอยู่ในหมู่บ้าน แต่ตากับยายน่ะเราออกมาอยู่เถียงนาเนาะจ้ะเนาะอยู่กระท่อม แบบว่ามาเลี้ยงปลาและมักอยู่แบบเงียบๆสงบจังซี่พี่น้องจ้ะวุ่นวายอยู่ในหมู่บ้านจังซี่เนาะก็คือกันกับน้องตูนนี่แหละจ้ะเป็นคนมักสงบเนาะ ก่อนที่น้องตูนสิได้ไปรู้จักกับยายเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าที่ไปที่มาน้องตูนน่ะเฮ็ดวุ้นขายเฮ็ดขนมขายแล้วที่นี่น้องตูนน่ะไปขายหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะหมู่บ้านที่ยายอยู่เนาะจ้ะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ล่ะพี่น้องจ้ะไปขาย แต่ยายเราก็นั่งขายของอยู่เพราะว่าเฮือนยายเราขายพวกเครื่องใช้เนาะจ้ะเนาะ พวกข้าวต้มขนมน้ำดื่มอีหยังแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะเป็น ของใช้ในครัวเรือนเฮาเนาะจ้ะ ก็บ่คิดว่าจะอะไรมาเป็นแม่ฮักลูกฮักกันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่น้องตูนไปขายวุ้นก็ไปเลาะทั้งหมู่บ้านเนาะจ้ะบ้านหมู่บ้านหนองม่วงนี่แหละพี่น้อง ทีนี้ยายไปขายให้ยายยายก็ถามว่า ขายห่อจักบาท ก็เลยบอกเพิ่นว่าน้องตูนขายห่อ ขายเป็นกล่องละพี่น้องจ้ากล่องละ10 บาทเนาะตอนนั้นน้องตูนเฮ็ดกล่องละ10 บาทจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่ายายเอา ขายส่งบ่ถ้าส่งให้ยายอะส่งเท่าไหร่ บัดนี้น้องตูนเองก็บ่เคยเนาะพี่น้องบ่เคยที่แบบว่า สิมาขายราคาส่งอะนะเพราะว่าน้องตูนเฮ็ดขนมขายมาห่อละ10 บาทขี่มอเตอร์ไซค์ขายตามหมู่บ้านมื้อหนึงก็เป็นพันบางมื้อก็700-800จังซี่พี่น้องจ๋าขี่รถมอเตอร์ไซค์ตากแดดพ่วงใส่ตะกร้าใส่มอเตอร์ไซค์ไม่ ทีนี้ ก็เลยว่าคันซั่นยายหนูให้ยายน่ะ8 บาทยายสิเอาเท่าไหร่เพิ่นว่ายายเอา200เนาะ เป็นหยังยายคือซื้อหลายเนาะเพราะว่าลูกสาวยายน่ะเอาไปขายในโรงเรียนบ้านหนองม่วงเนาะจ้ะเอาไปขายในโรงเรียนยายก็ขายห่อละ10 บาทยายเอาแค่กล่องละ2 บาทเนาะจ้ะเนาะยายก็ไปขายให้เด็กน้อยโรงเรียนเนาะจ้ะ ในโรงเรียน เพราะว่าลูกเราน่ะต้องไปเบิ่งแยงลูกชายเนาะจ้ะเนาะ ที่ แบบว่าเพิ่นว่าเด็กน้อยพิเศษน่ะพี่น้องจ๋าลูกสาวยายมีลูกแต่ว่าต้องดูแลเป็นแบบว่าพิเศษน้อยนึงเนาะจ้ะเขาเรียน ก็เลยต้องถือข้าวต้มขนมไปขายในโรงเรียนน่ะจ้ะเพิ่นก็ถือไปขายบ่แม่นว่าถือแต่ของน้องตูนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ถือไป ขาย พวกขนมพวกหยังแบบนี้เนาะจ้ะที่นี่ เพิ่นก็ ซื้อน้องตูนก็ไปขายซุมื้อเนาะน้องตูนก็ไปส่งแล้วก็ถามว่าน้องตูนเป็นคนทางไหนคือบ่เคยเห็นหน้ามาแต่ไส บ้านอยู่ไสก็เลยว่าหนูเป็นคนลาวแต่น้องตูนก็มีความจริงใจเนาะจ้ะเนาะ น้องตูนบอกประกาศไปเลยว่าน้องตูนนี่เป็นคนลาวเนาะจ้ะเนาะเป็นคนลาวและแฟนอยู่ บ้านโคกตูมเนาะจ้ะแล้วก็ถามว่าเป็นลูกสะใภ้ผู้ใดเนาะก็บอกเพิ่นไปเนาะจ้ะว่าเป็นลูกสะใภ้ไผแล้วก็เลยบอกว่าโอ้ยยายก็รู้คือกันเพราะว่าแฟนยายน่ะเป็นคนบ้านโคกตูมแต่ยายเองเป็นคนบ้านหนองม่วงเนาะพี่น้องเนาะกันถือข้อกันคุยมากกันตลอดพี่น้องจ้าก็เลยพูดคุยกันตลอดมาแล้วที่นี่ กะสนิทกันขึ้นเนาะยายกะสั่งขนมแล้วน้องตูนก็มาขายพวกอาหารเสริมดูแลสุขภาพช่วงนั้นเนาะจ้ะขายพวกกาแฟบำรุงสายตาน้องตูนกะบ่ได้ขายดอกน้องตูนน่ะ บ่ได้ขายให้ยายรับแรกน้องตูนน่ะเอาไปให้ยายชิมเพราะยายบอกว่ายายนั่นมองบ่เห็นแล้วเนาะจ้ะตาอีกข้างนึงนี่คือแนมบ่เห็นเลยแต่อีกข้างนึงนี่แนมเห็นแต่ก็เห็นมั่วๆเนาะพี่น้องเนาะ น้องตูนก็เลยไปให้ยายน่ะกินเบิ่งจ้ะ2 กล่องเนาะ ตั้งแต่นั้นมาแหละ กะ ได้เป็นลูกฮักกับแม่ฮักกันจังซี่พี่น้องจ้ายายน่ะเลาก็เป็นคนที่แบบว่า มีหยังกะคิดฮอดพี่น้องคิดเบิ่งว่า ถ้าน้องตูนบ่ไปหาอาทิตย์นึงเนี่ยบ่ไปหายายเลยเนี่ยเราสิแนมทางแล้วอยู่กระท่อมนะพี่น้องจ้าเราจะนั่งแนมทางว่าเห็นรถไผผ่านแล้วก็สิแนมว่า รถไอ้ตูนมาแล้วถ้าบ่ไปเลยประมาณ2อาทิตย์แล้วก็สิว่าน้องตูนน่ะหายไปไสน้อคือบ่มาหายายบ่คิดฮอดยายบ่เนาะเพราะว่าน้องตูนน่ะมีหยังก็สิเอาไปให้เรากินคือกันกับยายคือกันมีหยังยายแล้วก็สิเอามาให้เนาะจ้ะเมื่อวานนี้น้องตูนก็เลยไปถ่ายคลิปล่อวานป่าเนาะจ้ะเนาะวานป่าแหเดียวละ8โลสารตากับยายเนาะพี่น้องเนาะน้องตูนมีคลิปอยู่แต่น้องตูนบ่ทันลงเดี๋ยวน้องตูนจะลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อเป็น สาของตากับยายวานไปฝากเอื้อยของน้องตูนก็คือว่าอยู่สาแก้วซ่องสไตล์เอื้อยหลาซ่อง YouTube เนาะจ้ะเนาะ คือว่ายายนี่เพิ่นฮักบ่แม่นว่าฮักแต่น้องตูนเนาะจ้ะเนาะฮักฮอดเอื้อยของน้องฮอดเบิดทุกคู่ทุกคนที่เป็นเอื้อยน้องของน้องตูนเนาะจ้ะเราก็สิคิดเห็นความดีของเฮาที่มีหยังก็ไปแบ่งให้ยายกินได้หยังก็ฮอดยาย สิได้ขนมก้อนหนึ่งก็เว้าง่ายๆซะพี่น้องจ๋าก็ไปแบ่งให้ยายครึ่งหนึ่งไล่ของกินของอยากน้องตูนก็ไปแบ่งให้ยายเนาะยายแล้วก็ มีลูกอยู่3คน ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองผู้หญิง ผู้น้อยได้ผัวฝรั่งเนาะจ้ะเนาะผู้หญิงคนใหญ่เนาะจ้ะก็ได้ผัวคนไทยเฮาอยู่กับยายเลี้ยงยายเนาะจ้ะเนาะ ที่นี่ลูกที่ได้ผัวฝรั่งอ่ะก็สร้างบ้านให้ยายเนาะจ้ะเนาะราคาอยู่ที่6ล้านบาทอาจจะเกิน6ล้านเนาะจ้ะแต่ยายบอกว่า มันเบิดอยู่6ล้านเนาะจ้ะเนาะแต่มาต่อเติมรอบหลังเนี่ยยายบ่ได้นับเนาะจ้ะเนาะนับแต่จำนวนรอบแรกก็คือว่า6ล้านบาท นี่แหละที่น้องตูนบอกว่า ลูกสร้างบ้านพ่อแม่ราคา6ล้านบาทเป็นหยังยายจึงมาอยู่กับถ่อมเนาะจ้ะ ยายเป็นคนบอกน้องตูนว่ายายไปเบิ่งหลวงมาเนาะพี่น้องเนาะว่า ยายน่ะบ่มีบุญวาสนาพอที่จะไปอยู่บ้านหลังใหญ่เนาะจ้ะเนาะ บุญวาสนาของยายน่ะ บ่ถึงที่จะได้อยู่บ้านหลังใหญ่หลังงาม ถึงลูกจะสร้างให้ก็แล้ว บุญวาสนาของยายเนาะจ้ะเนาะตอนเฒ่าเนาะจ้ะเนาะตอนเฒ่าตอนแก่คือสิได้อยู่กระท่อมเนาะจ้ะ ก็แม่นยายแล้วก็บ่อยากอยู่เรือนหลังใหญ่เนาะจ้ะเนาะเรือนหลังใหญ่ก็คือว่าให้ลูกสาวคนใหญ่อยู่เนาะจ้ะกับแฟนและก็หลานอีกผู้หนึ่งที่ว่าเรียนพิเศษน่ะจ้ะเป็นเด็กน้อยพิเศษเนี่ยพี่น้องจ้ะ นั่นแหละ แต่ยายแล้วก็มานอนอยู่หน้ากับตาสองคนเนาะเฮ็ดกระท่อมนอนเนาะจ้ะพี่น้องที่น้องตูนไปถ่ายคลิปหั้นแหละถ้าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคลิปนั้นพ่อแม่พี่น้องจะรู้เลยว่าเป็นยายคนไหลกับเป็นตาคนไหลที่ว่าน้องตูนพูดถึงนะจ๊ะเนาะ น้องตูนไปหว่านปลาแหเดียวละ8-9 กิโลพี่น้องคิดเบิ่งว่าหลายๆคักอีดีแหมเพราะว่า หว่านไปฝากเอื้อยเนาะจ้ะเนาะอยู่สาแก้วเนาะจ้ะบ่ได้หว่านมากินเองเนาะจ้ะเนาะน้องตูนหว่านไปให้เอื้อยเนาะจ้ะสาน้องตูนก็มีปลาคือกันเด้พี่น้องจ้ะแต่น้องตูนบ่ได้หว่านญ้อนหยังเพราะว่าแฟนน้องตูนเฮ็ดงานเนาะจ้ะเพิ่นเลิกงานมื้อวานนี่กับมื้อวันพฤหัสกับวันศุกร์อะแฟนน้องตูนน่ะไปเฮ็ดบัตรคนพิการเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยู่จังหวัดเนาะจ้ะบัดนี้เพิ่นเลิกงานมากะประมาณ5 โมงแลงก็บ่มีเวลาไปหว่านหรือว่าบ่มีเวลาไป หว่านในสาเจ้าของเพราะว่าสาน้องตูนนี่มันเคยมีขโมยไปลักเนาะน้องตูนก็เลยพากันเอา ไม้ลงสาล่ะพี่น้องจ้าแล้วเวลาเฮาสิหว่านเฮาก็ต้องไปค้นไม้แล้วเฮาก็เลยบ่มีเวลาเวลามันก็ค่ำแล้ว ก็เลยไปเอาอยู่สาตาเนาะเพราะว่าตากับยายเพิ่นก็ ฝากให้เอื้อยเนาะเวลาเอื้อยน้องตูนมาแล้วก็มีของฝากเนาะจ้ะ มื้อนี้เนาะ ยายแล้วก็ฝากข้าวสารแล้วก็ฝากปลาเนาะจ้ะเนาะไปให้เอื้อยเนาะจ้ะ ข้าวสารน่ะ ถังหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปลาน่ะปลาที่เอาไปให้เอื้อยน่ะมัน6โลของยายแล้วฝากให้3โลน้องตูนขอซื้อกับยายนั่น3กิโลเนาะจ้ะเนาะก็คือว่า ฝากให้เอื้อยอยู่สาแก้วเนาะจ้ะแล้วน้องตูนก็ไปพ้อกันมาแล้วเพราะว่าเขาในหมู่บ้านบ่ไหลเนาะไปพ้อกันอยู่ครึ่งทางคนละครึ่งทางเนาะจ้ะเนาะกินข้าวกินปลากันแล้วก็แยกทางกันกลับบ้านเนาะจ้ะกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าเลยพี่น้องแล้วที่นี่ เอื้อยแล้วก็มีของฝากมาให้ยายเนาะจ้ะเนาะอย่างเช่นก็มีปลาส้มมีพวกส้มหมู มี ส้มที่แบบว่าเขาย่างขายนะเห็นบ่พี่น้องที่เขาย่างขายตามที่ว่า เฮาไปซื้อพวก ลูกชิ้น ย่างลูกชิ้นปิ้งหรือว่า หมูปิ้งข้าวเหนียวแบบนี้พี่น้องจะเห็นบ่จ้ามันสิมีส้มมาจ้าส้มหมูเอิ้นว่าส้มหมูที่เขาย่างขายอ่ะน้องตูนก็มักมักเลยพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อ น้องตูนมักอีหลีจ้ะเอื้อยก็ซื้อมาฝากเนาะจ้ะเนาะผสมกัน1โลให้ยายแล้วกับส้มก็แบ่งๆกันเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อจ้าที่มีของมาฝาก ยายแล้วก็น้องตูนเนาะจ้ะเนาะก็คือว่า บางคนก็ถามน้องตูนมาว่าสไตล์เวลานี่เป็นไผเป็นเอื้อยน้องของน้องตูนบ่แม่นจ้ะเป็นเอื้อยน้องของน้องตูนแท้ๆเลยก็บ่แม่นแท้ๆจนแบบว่าพ่อแม่คนเดียวกันก็คือว่าเป็นเอื้อยน้องลูกพี่ลูกน้องกันเนาะจ้ะเนาะแล้วมีคนถามมาแล้วเอื้อยแพรวาเลเอื้อยแพรวานี่เป็นเอื้อยฮักเนาะจ้ะเนาะเป็นเอื้อยฮักของน้องตูนที่นับถือกันเนาะจ้ะเนาะเป็นเอื้อยฮักแล้วก็นับถือน้องตูนเป็นน้องฮักได้ผูกแขนฮักแพงกันนะพี่น้องจ้าก็คือว่า ก็ฮักกันซ้ำเอื้อยผู้หนึ่งซ้ำเอื้อยผู้หนึ่งแท้ๆคือเอื้อยแพรวาเฮาเนาะ บ่แม่นว่าบ่ได้ฮักเด้อพี่น้องจ้าน้องตูนก็ฮักถึงบางคนที่ถามเขามาเนาะน้องตูนตอบไปแบบนี้บ่แม่นว่าโอ้เอื้อยฮักก็คือเอื้อยฮักบ่แม่น มันแม่นเอื้อยฮักก็แม่นพี่น้องจ้าแต่ความที่น้องตูนฮักก็คือฮักโดยใจ ฮักคือเอื้อยแท้ๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมีมื้อหนึ่งเนาะจ้าเดี๋ยวน้องตูนสิให้พ่อแม่พี่น้องไปฟังยายแล้วเว้าถึงเรื่องชีวิต ที่ผ่านมาก่อนจะมีซุมื้อนี้ก่อนสิมีเฮือนราคา6ล้านว่ายายต้องผ่านหยังมาแน่เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องถ้าไปฟังกันได้เด้อจ้ะก่อนที่จะไปฟังคลิปนั้นเนาะน้องตูนจะ ปล่อยให้ฟังเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจของตูนให้ด้วยจ้าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้าบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะเนาะขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนด้วยจ้ะขอให้ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งมีความสุขหลายๆเด้อจ้ะเด้อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ